เรียนรู้แบบเห็นภาพชัด สนุกและเข้าใจ นี่คือนิยามของการเรียนวิทยาศาสตร์ ที่โครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์คู่ศูนย์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาการเรียนการสอนด้านวิทยาศาสตร์ ให้เป็นพื้นที่การเรียนรู้ที่นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย เน้นการมีส่วนร่วม และกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ นักเรียนของเราจะได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรม เช่น การทดลอง การลงพื้นที่จริง การใช้สื่อการสอนที่ทันสมัย และกิจกรรมอื่น ๆ อีกมากมาย เราได้ออกแบบกิจกรรมต่าง ๆ เพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้ นักเรียนจะได้ลงมือทำกิจกรรมด้วยตนเอง คิดวิเคราะห์ แก้ปัญหา และทำงานร่วมกับผู้อื่น เรามุ่งเน้นการส่งเสริมให้นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์ กล้าคิด กล้าแสดงออก และกล้าลองทำสิ่งใหม่ๆ นอกจากการมุ่งที่จะพัฒนานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ให้มีความรู้และทักษะทางวิทยาศาสตร์ที่เข้มข้น เพื่อก้าวสู่เส้นทางนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัย และบุคลากรที่มีคุณภาพ เรายังมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ทันสมัย เพื่อรองรับการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างเต็มรูปแบบ นักเรียนของเราจะได้พักอาศัยในหอพักที่มีความปลอดภัย สะดวกสบาย ทานอาหารในโรงอาหารที่มีคุณภาพ ออกกำลังกายภายในสนามกีฬา และค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมในห้องสมุด ที่รวบรวมสื่อการเรียนรู้ไว้มากมาย ภายใต้พื้นที่ของมหาวิทยาลัย ยังรวมไปถึงการสนับสนุน iPad ค่าอาหารรายเดือน อาหารเช้า และเรายังไปพบปะเพื่อนๆต่างคู่ศูนย์ ทั้ง สิบเก้า คู่ศูนย์ผ่านกิจกรรม ค่ายสานสัมพันธ์ชั้นวมว และ Science Forum และการบินไกลไปยังต่างประเทศ นอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการทั้งด้านกีฬา ดนตรี และศิลปะ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และเติบโตอย่างรอบด้าน เพราะเราเชื่อว่าความสมดุลระหว่างวิทยาศาสตร์และสังคมศาสตร์ เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน การตัดสินใจที่ดี และการสร้างอนาคตที่ดีกว่า นักเรียนที่จบการศึกษาจากโครงการ จะมีทักษะการคิดวิเคราะห์ ทักษะการแก้ปัญหา ทักษะการทำงานร่วมกัน และทักษะอื่น ๆ ที่จำเป็นต่อการประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าคุณจะอยากไปต่อทางด้านวิทยาศาสตร์และดิจิทัล วิทยาศาสตร์สุขภาพและสังคมศาสตร์ พวกเราพร้อมที่จะพัฒนาศักยภาพในตัวคุณ เพราะที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่สำหรับเรียนวิทยาศาสตร์ แต่เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ คู่ศูนย์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี มากกว่าห้องเรียนวิทยาศาสตร์ คือโอกาสและอนาคต ที่รอให้คุณมาสัมผัส